สวัสดีน้องๆทุกคนครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับวันนี้เราจะมารีวิวพี่หมี Bear King ของเราครับสำหรับตัวใน patch ใหม่ซึ่งเป็นตัวรับใน raid ใหม่ที่ทาง Anime Defender ได้นำเข้ามาให้พวกเราได้เล่นและครับตัวมาเล่นกันครับสำหรับพี่หมีของเราอ่ะเดี๋ยวเราพามาชม stat ของพี่หมีของเรากันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะสำหรับตัวพี่หมีของเราเองนะครับก็รูปร่างหน้าตาก็จะสวยหล่อประมาณนี้อ่ะ stat ของพี่หมีของเราครับอยู่ที่ A บวกครับ damage สามพันสองร้อยสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ A บวกครับ สี่จุดหก วิครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ B บวกเป็น สิบหกจุดเจ็ด นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมรีวิวใน raid ที่เราจะลงกันเลยครับในการลงอินว่าพี่หมีของเราจะน่าเล่นน่าใช้ขนาดไหนไปกันเลย นี่ก็เราเข้ามาชมในการลงอินครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มการวางตัวพี่หมีกันได้เลยนะครับ ตอนนี้สำหรับการรีวิวพี่หมีของเราครับอ่ะสำหรับค่าวางนะครับอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ครับ วางขั้นต้นนะครับ จะตีอยู่ที่ สามพันสองร้อยสิบ ครับ โอ้ถือว่าโอเคแรงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ cooldown ที่ สี่จุดหก ครับ ระยะอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นที่สองกันเลย ว่าพี่หมีของเราจะขนาดไหนอ่ะขั้นที่สองครับอยู่ที่ หกพันแปดร้อยห้าสิบแปด ครับ cooldown อยู่ที่ สี่จุดหก วิเลยนะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสาม ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอัพขั้นสามกันเลย ขั้นสามจะเปลี่ยนการโจมตีเป็น Outer Volley ครับ Slam นะครับ เรามาดูกันโอ้โห ขั้นที่สามครับ เปลี่ยนวงการโจมตีเป็นแบบ Full เอ โอ อี เลยนะครับ แล้วก็เหมือนกระโดดทุบพื้นไปเลยนะครับ เอฟเฟกต์ของเขา อือหือ ใช้ได้เลยทีเดียวครับ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่สี่กันเลยครับ ขั้นที่สี่ครับ วงการโจมตีเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ครับ cooldown อยู่ที่ สี่จุดสอง วิ แล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบจุดสาม ครับ อ่ะ คราวนี้เรามาอัพขั้นที่ห้ากันเลยครับ ขั้นที่ห้าจะเป็นการโจมตีนะครับ เปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบ Charge Storm ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อู้วงการโจมตีเปลี่ยนครับ จาก Circle เอ โอ อี กลับมาเป็นที่จาก Full เอ โอ อี ครับ กลับมาเป็นที่ Circle เอ โอ อี ครับ damage นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ระยะ cooldown ครับ ระยะการ cooldown ครับ ลดลงครับ เหลือ สามจุดแปด ครับ วงเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบหกจุดสาม โอ้โห อ่ะ เรามาดูการโจมตีว่ามันเป็นยังไงกัน เฮ้ย ใช้ได้เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันว่ามันเป็นยังไง พี่หมีของเรา เหมือนปลาล่ะ เหมือนปลาพายุหมุนใส่ครับ อ่า เนี่ย ดูการโจมตีไป อ่า เหมือนปลาการโจมตีเป็น เป็นพายุหมุนใส่ อ่า โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาอัพในขั้นต่อไปกันเลยครับ อันนี้เราไม่ใส่ buff ไปนะครับ มาอัพในขั้นที่ หก ครับ damage เพิ่มขึ้นครับการโจมตียังเหมือนเดิมครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ ครับ ระยะ cooldown ที่ สามจุดห้า แล้วก็วงโจมตีครับ เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ครับ อ่ะ เรามาดู ยังเป็นพายุหมุนเหมือนเดิมครับ อ่ะ เรามาดูในขั้นที่ เจ็ด ครับ รูปแบบการโจมตีจะมีเปลี่ยนท่านะครับ ในการโจมตีเป็น Outer Volley ครับ Tackle อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า เปลี่ยนเป็นลายครับ เปลี่ยนเป็นลายครับ เป็นแบบเส้นตรง แต่เป็นเส้นที่ใหญ่มากครับ เหมือนกับว่า พี่หมีของเราพุ่งเข้าไปชน เฮ้ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูชัดๆ อ่า พุ่งเข้าไปชนจริงๆครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที เออ จริงด้วยทุกคน น้องๆทุกคนจริงด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดู damage กันว่าพี่หมีของเราพออัพถึงขั้นนี้แล้ว damage เป็นเท่าไหร่นะครับ อ่า เรามาดูกัน อ่า damage เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ครับ ระยะเวลา cooldown อยู่ที่ ห้าจุดสี่ วิ แล้วก็วงโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ครับ อ่ะ เรามาอัพขั้นที่ แปด กัน อ่ะ ขั้นที่ แปด ยังเป็นลายเหมือนเดิมครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นหกพันสี่สิบห้า ครับ แล้วก็ cooldown ที่ ห้าจุดศูนย์ ครับ แล้วก็ระยะการโจมตีเป็น ยี่สิบเก้าจุดเก้า แล้วนะฮะ อ่ะ ให้ดูชัดๆ อืม ยัง warp เข้าไปชนเหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่ เก้า กัน ขั้นที่ เก้า รูปแบบการโจมตีครับ จะเปลี่ยนท่าเป็น Outer Volley Force ครับ อ่ะ มา เรามาดูกัน อ๋อ เหมือนปล่อยพลังเหมือน เหมือนพายุมีดวิ่งใส่ครับ เหมือนปล่อยฮาคิอะไรประมาณนั้นครับ อ่า อย่างเงี้ยฮะ อ๋อ แล้วก็วงการโจมตีครับ เปลี่ยนจากเมื่อกี้ที่บอกเป็นลายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนวงการโจมตีครับ เป็นแบบ Full เอ โอ อี ไปเลย อุ๊ย ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ครับ วงใหญ่มากๆครับ วงอยู่ที่ สามสิบสองจุดสาม อ่ะ เรามาอัพขั้นที่ สิบ กัน ขั้นที่ สิบ ครับ อ่า วง circle ครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ cooldown ที่ หกจุดห้า แล้วก็วงการโจมตีเป็น สามสิบสามจุดสี่ ครับ ยังเป็นที่ Full เอ โอ อี เหมือนเดิมครับ เรามาอัพขั้นที่ สิบเอ็ด กัน การโจมตีครับ จะเปลี่ยนเป็น Outer Volley ครับ Charge Force อ่ะ เรามาดูกัน อ่ะ อัพอยู่ที่ เก้าพัน นะครับ มาดูว่าเปลี่ยนการโจมตีเป็นยังไง อ๋อ ทำตัวเองเป็นเหมือนพายุหมุนครับ อื้อหืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีใหม่ดิ เรามาดูใกล้ๆว่าการโจมตีของเขาเป็นยังไง อ่ะเหมือนกับว่าเอามือมาตบกันครับเหมือนตบพายุหมุนใส่อย่างเงี้ยครับ สร้างพายุขึ้นมาแล้วตบใส่ เฮ้ยถือว่าโอเคนะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว damage อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ cooldown อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง แล้วก็ระยะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหก เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยตัวนี้น่าเล่นครับ น่าเล่นน่าหาเลยทีเดียวถ้างั้น อันนี้ก็แล้วแต่น้องๆแล้วกันนะครับ ว่าน้องๆจะชอบกันบ้างหรือเปล่า มาเดี๋ยวเรามาอัพขั้นต่อไปกันเลยครับ ขั้นนี้เป็นขั้นสุดท้ายแล้วครับสำหรับพี่หมี Bear King ของเรานะครับ จะอัพได้ที่ สิบสอง ขั้นเท่านั้น อ่ะเรามาอัพขั้นสุดท้าย ค่าอัพอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ครับ วงการโจมตียังเป็นแบบ Full เอ โอ อี เหมือนเดิมครับ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นครับ เป็น ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ อ่า ระยะเวลาการโจมตีครับอยู่ที่ ห้าจุดแปด วิ แล้วก็วงการโจมตีอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด ถือว่าใหญ่มากครับ โอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับน้องๆ อุ๊ยเจ๋งไปเลย เดี๋ยวเรามาดูว่ารูปแบบการโจมตีของพี่หมีของเรา แต่ก็ยังเหมือนเดิมครับกับขั้นที่นะครับ อ่ะ มาเรามาดู อ่ะ เหมือนเป็นการตบเข้าไปครับ ตบเข้าไป อืม อ่ะ อย่างเงี้ยฮะ อื้อหือ ถือว่าใช้ได้ครับ อ่า โอเค สำหรับการรีวิวของเรานะครับ ในวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ น้องๆคนไหนคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้ก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่า ทางพี่เองก็จะเก็บไว้ปรับปรุงในคลิปหน้า ทั้งนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ของพี่หมี Bear King ของเรา ขอบคุณมากๆเลยครับ